รถบรรทุกตู้แวนหรือตู้ทึบ ทุกคัน ควรเข้าตาชั่ง นะครับผม ถ้าไม่เข้าท่านจะได้ใบสั่งส่งถึงบ้านทันที500 บาทไทย ฝ่าฝืนปรับ 1,000 บาทนะครับผม มีป้ายอยู่ข้างทางเมื่อกี้นี้ แต่ตอนนี้เพื่อนสมาชิกที่โดนไปก็คือใบสั่งส่งไปถึงบ้านเลยครับผม ในราคา500 บาทไทย ซ้ายมือนี้เราก็เตรียมตัวเข้าตาชั่งกันนะครับ ของหลวงหนองเสือ <laughs> อย่าดื้อกันนะครับผม เข้าตามกฎระเบียบ แต่ว่าเนาะเรามันเป็นรถตู้ทึบ แต่ตอนนี้คือไม่มีสินค้านะครับ เป็นรถเปล่า กล้องมันไม่สามารถส่อง ทะลุ <laughs> ตู้เรา เข้ามาได้ ก็เลยต้องเข้าตาชั่ง น่าจะทำระบบวิมเหยียบปุ๊บ น้ำหนักไม่เกินวิ่งผ่านได้เลย ไม่งั้นมันก็จะเข้าไปติดกันเยอะนะครับผม ตรงนี้ครับ จะมีกล้องอยู่ ช่องเนี้ยช่องที่เราวิ่งเนี่ยครับผม กล้องอยู่เป็นตับเลยครับผม เราหลบดีกว่า เข้าตามตอกออกตามประตู ด้วยความปรารถนาดีจากเอสซ่าพาเพลิน แต่ไม่เอาเนี่ย จริงๆไฟน่าจะขึ้นนะว่า ผ่าน เพราะเรามารถเป็นรถเปล่านะครับผม ไม่งั้นมันเสียเวลาเข้าไปชั่งแต่วันนี้มันโชคดีไม่มีรถปกติรถยาวเลยครับผม ต่อคิวกว่าจะได้ชั่งแต่ละคัน กว่าจะได้ออกเสียเวลาบางที เป็นครึ่งชั่วโมงครับผมจุดนี้ แต่วันนี้ไม่มีรถ รถเปล่าผมก็น่าจะอยู่ประมาณ10 ตันครึ่งครับผม ครับ หมายเลขอยู่ด้านซ้ายมือนะครับผม ไปขึ้นทะเบียนนี่717185น้ำหนักรถ 1,210 ขีด ผ่านได้นะครับผม อันนี้คือโหลดเบามาแล้วครับผม ไม่ต้องถอดยางอะไรออกอีกจะได้ลดน้ำหนักไป100 กิโลครับผม ใส่มาให้หนักรถเปล่าๆไม่ได้เกิดประโยชน์ ซ้ายมือก็จะเป็น ปั๊มปตท คลองหลวงหนองเสือนะครับผม ก็มีปั๊มเชล แล้วก็ปั๊มอะไรอีกนะปั๊มขึ้นใหม่หลายปั๊มอยู่ครับผม แล้วก็จะมีร้านอาหาร แต่ตอนนี้เราจะมุ่งหน้าสู่บางปู สมุทรปราการ นิคมบางปูครับผมกับ บริษัทต้นสังกัด โอเคนะครับผม ฝากเพื่อนสมาชิกขับรถบรรทุก อาชีพเดียวกันนะครับ